นี่คือเรื่องราวที่ปฏิวัติโลกการลงทุน Nasdaq คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ ไม่แปลกเลยที่คุณจะคุ้นกับชื่อนี้ เพราะปัจจุบัน Nasdaq คือตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงปี 1960 ที่การซื้อขายหุ้นยังคงเป็นแบบอนาล็อก นักลงทุนต้องสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ หรือเดินทางไปที่สำนักงาน เพื่อซื้อขายผ่านการเคาะกระดานครับ ซึ่งเป็นวิธีทั้งล่าช้าและก็ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะอาจเกิดการเสียเปรียบเนื่องจากซื้อขายผ่านนายหน้าอีกทีหนึ่งครับ เมื่อมีรายงานศึกษาด้านตลาดหลักทรัพย์จาก SEC ออกมาว่าควรใช้ระบบคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์เข้ามาช่วย ทางโรเบิร์ตแฮกประธานของ Nasdaq ณ ขณะนั้นก็ได้ออกคำสั่งตั้งศูนย์ประมวลผลขึ้นทันที เพื่อเป็นรากฐานของ Nasdaq ครับ จนส่งผลให้ปี 1971 Nasdaq ได้ถือกำเนิดขึ้น และเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกที่ทำการซื้อขายหุ้นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ และมีชื่อตลาดเต็มๆว่า National Association of Security Dealer Automate Quotation จึงทำให้ Nasdaq เป็นตลาดที่มีความเป็นธรรม เพราะมีการประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ นอกจากนี้ Nasdaq ยังให้บริษัทขนาดกลางและขนาดเล็ก ก็ยังสามารถเข้ามาร่วมระดมทุนได้ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปีที่ก่อตั้ง จะพบว่าเป็นช่วงเดียวกันกับที่บริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เกิดขึ้น และได้เข้าร่วมในตลาดนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้กลายเป็นบริษัทเทคขนาดใหญ่ที่มีบทบาทในเศรษฐกิจโลกหลายแห่งเลยครับ และเพื่อการเติบโตไปอีกขั้นในปี 2002 บริษัท Nasdaq ก็ได้พาตัวเองเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ ภายใต้สัญลักษณ์ NDAQ ซึ่งทำให้เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ดูแลตลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในบริษัทฟินเทคที่ร่วมระดมทุนอีกด้วย สะท้อนให้เห็นว่าตลาดนั้นดำเนินไปอย่างปลอดภัยและโปร่งใสครับ ทุกวันนี้ Nasdaq เป็นตลาดที่มีบริษัทจดทะเบียนอยู่มากกว่า 3,000 แห่ง พร้อมทั้งเป็นแหล่งรวมนวัตกรรมและเทคโนโลยี จึงทำให้ 10 ปีที่ผ่านมา Nasdaq ได้ผลตอบแทนรวมถึง 314%คิดเฉลี่ยเป็น 15.2%ต่อปี สุดท้ายการลงทุนในตลาดที่ท้าทายเช่นนี้ ต้องอาศัยการทำความเข้าใจที่ถี่ถ้วน อย่าลืมศึกษาและลงทุนอย่างระมัดระวังกันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดติดตามไว้เลย